สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน คศสองพันยี่สิบสาม นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายบางกะปิหรือเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับใจผึ่งพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยได้ชมที่เวทีมวยราชดำเนินในวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.ทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์กดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านผาด่านแก้วสำริดหรืออจักตาพรยิมหรือปอนวัวหันนะครับนักชกจากลำพูนนะครับวันนี้เจอทางด้านมงคลชัยเกียรติชัยเล็กหรือสุดทางรักกอขันติวงศ์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านผาด่านแก้วสำริดก็ชั่งได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านมงคลชัยเกียรติชัยเล็กนะครับก็ชั่งได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านมงคลชัยเกียรติชัยเล็กนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมงคลชัยเกียรติชัยเล็กนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับยี่ห้อแก้วสำริดนี่อาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรเพชรบัญชาเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะน็อกทางด้าน เพชรสิทธิเสรีราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง เมื่อที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านมงคลชัยเกียรติชายเล็กนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านบินลดินศักดิ์ชาตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านไกรทองสอสุไลมานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ลุมพินีแล้วก็ แพ้คะแนนแพ้น็อกนะครับแสนเดชลูกกรมหลวงในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ลุมพินีนะครับก็เรียกว่าเหลือเวทีไปนานพอสมควรนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมงคลชัยเกียรติชายเล็กนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับการฟิตซ้อมอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนี่รับประกันได้เลยว่าอาวุธหนักอาวุธแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านผาด่านแก้วสำริดนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอาบาเช่เพชรสี่หมื่นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ อ้อมน้อยครับก็ถือว่าการทำมวยดีแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมดีแล้วก็บำรุงเองบำรุงถึงครับนี่คืออาบาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับวันนี้เจอทางด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมหรือเกียรติคมสิงห์นะครับนักชกจากเมืองอุบลครับซ้อมที่ค่ายมวยตวนเป๋ครับมวยไทยยิมนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับการฟิตซ้อมของขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมนะครับก็อยู่ที่ตาลสุมนู่นนะครับอยู่บ้านเดียวกันกับทางด้านตวนเป๋เกียรติคมสิงห์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านอาบาเช่เพชรสี่หมื่นชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยยิมนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงบุดุดันมีศอกสวนแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวัญชัยตวนเป๋มวยไทยมวยไทยยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับต้องบอกว่าเป็นเข่าในอาชีพเข่าในล้วนๆเปิดเกมออกมาแล้วก็ปั้มตี ยัดไส้เข่าในเหนียวแน่น แล้วก็ไม่มีเกียร์ถอยหัวใจใหญ่กว่าตับหัวใจเกินร้อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนี่ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านฟายัดลาวัยมวยไทยในยกที่สามเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นไปแทนนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์แพทองเจริญยนต์เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขวัญชัยต่วนเป๋มวยไทยมวยไทยยิมนะครับก็ชนะน็อกรักทุกคนพลจิวเวลลี่ในยกที่สามเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศนะครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนก้านทองทอเมืองหลังสวนเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขวัญชัยต่วนเป๋มวยไทยยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยเข่าล้วนๆเข่าในอาชีพเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมชอบไปที่ทางด้าน อาปาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านอาปาเช่เพชรสี่หมื่นนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือหรือสิทธิ์เบญจมะหรือลูกบ่อตกปลานะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอวังเสือนะครับวันนี้เจอทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่หรือกิจเพชรโรงเรียนกีฬาตังนะครับมวยจากสตูลแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรังนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านกิจมณีสวนจากคาเฟ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกิจมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาแรงแล้วก็ไล่แขนยัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านกิจมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ ครับส่วนทางด้านสไตล์การชกของทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาล็อกคอเหนียวแน่นฉลาดหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับก็ พลิกชนะคะแนนไก่ทองเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองร้อยหกสิบหก ที่ดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านมุนพิชิต ที บี เอ็ม ยิมในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่าน กิตมณีสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกลูฟี่ตองพัทลุงเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อ้อมน้อยในยกที่สี่นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องฝีมืออาจจะเป็นรองแต่ทว่าความสดความห้าว และก็หัวใจอยู่ที่ทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาหรือเจพวรุปภูเก็ตหรือเพชรปตอนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าอยู่ที่สุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็มีมนใต้ครับทีเด็ดเก้าเก้านะครับคอยดูแลครับวันนี้เจอทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนหรือหมวดนีทับฟ้าหรือเพชรเมืองไทยสจารุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบหกเท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม ลดไปจุดสามนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับเป็นมวยขวาปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดีขวางหน้าดันแทงมีฮึดมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านจอมโหดชอเกตวีนาหรือเจพวรุปภูเก็ตหรือเพชรปตอนักชกจากศรีสะเกษรายนี้กันบ้างนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดศอกสวนแรงเก่าเก๋าเกมครับแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับเตี้ยกว่าเล็กกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับ ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านปราบศึกศรีโอปอในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองร้อยหกสิบหกที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกไฟล่าสุดก็แพ้น็อกให้กับทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านพรพิทักษ์สจโต้งป่าจีนหรือหมวดนีทัพฟ้าหรือเพชรเมืองใหม่สจารุวรรณกันบ้างนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับก็มีแพ้มีเสมอกันนะครับก็แพ้คะแนนบูคองสิทธิ์เจริญวิทย์เมื่อที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองร้อยหกสิบห้าที่ราชดำเนินชนะคะแนนเพชรเสตูสเถรพัฒน์เมื่อที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดไปเสมอกันทางด้านรุ่งเรืองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน พรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังมองว่าจอมโหดชอเกตวีนานี่ดีกว่านะครับเก่าเก๋าเกมกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาครับน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ออกไปที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ